มีดูดูดูคุณอบอุ่นจริงๆนะ
จริงเหรอครับ
ดูฟิตด้วย เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังแฟนๆของต้าห์อู๋ เอ็ม วี ตัวนี้ผมว่าเขาดูแบบ firm มากเลยนะเพราะมันจะมีซีนที่คุณโชว์กล้ามเต้นน่ะ
จริงเหรอ มีเหรอ
เฮ้ยมันมีกล้ามเลย ผมเห็นกล้ามคุณเลยอ่ะ เป็นแบบมัดมัดแขนแขนคุณแบบล่ำๆเลย
ผมได้ผมได้คุณเทรนเนอร์เทรนเนอร์โตโต้มา train ให้
เออเออเออ
คุณโตโต้นี่เขาเป็นเทรนเนอร์ให้
อืม เพราะมันจะมีซีนที่เขาเต้นน่ะ แล้วผมเห็นเลยนะ เห็นถึงแบบ โอ้โหล่องกล้ามนี่
โอ้โหเดี๋ยวใช่เหรอพี่
เฮ้ยเชื่อพี่พี่
เพลงนี้นี่คือไม่ไม่
ไหนใครเม้นมา น้องไมมิ้นนะ ไมมิ้นบอกมานะครับ เอ่อเทรนเนอร์โตโต้ครับ สวัสดีด้วยนะฮะ ใครอยากฟิตก็ไปเจอกันได้นะครับ พี่โด่งฮะตามไม่ทันนะครับเพราะบางทีตามไม่ทัน
ไม่ ไม่เจอไม่ไม่คุณไม่ให้เจอเจอไม่ได้เจอไม่ได้
เจอโตโต้ไม่ได้
เจอโตโต้ไม่ได้
<laughs> เพราะเขาไม่รับแล้วหรือว่าไง
เขาเขาไม่ train ให้คนอื่น
ไว
ใช่ใช่
้
ค่อนข้างจะ private นิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องขอโทษด้วย
นะครับ
ใช่ใช่
ฉะนั้นไม่ต้องไปเจอโตโต้นะฮะ มาเจออ่าต้าอู่ดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับ